วัสดีค่ะ ป๋อมแป๋มรีวิวนะคะ วันนี้แปมจะมารวมรถเก๋งนะคะ ตั้งแต่อีโค่คาร์เลยนะคะ ขนาดเล็กขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่เลยนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกชมไปเลยนะ นี่ใครกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ วันนี้รวมให้แล้วนะ นี่ค่ะ เริ่มต้นจากคันนี้คันแรกเลย Toyota Vios ค่ะ ใครกำลังมองหารถเครื่องยนต์1,500นะคะ ผ่อนสบายๆแต่แนะนำคันนี้เลย Vios สีเทานะคะ สีหายากแล้วนะ คันนี้เป็นรถปี 2012 นะคะ ราคาเพียงแค่ 259,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นี่ผ่อนสบายๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่รายได้อยู่ที่ประมาณ หมื่นต้นๆนะคะ คันนี้ซื้อได้เลยนะ เดี๋ยวโชว์ภายในนิดนึงนะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้สวยๆเลยนะคะ สภาพยังใหม่อยู่เลยนะ มาดูรถจริงกับแปมได้นะคะ ที่ร้านสนุ๊กคาร์นะคะ ตรงถนนร่มเกล้านะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลย นี่สวยๆเลยนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนี่แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูคันต่อไปนะคะ ด้านข้าง เมื่อกี้ดูภายในกันไปแล้วนะคะ Vios ไปแล้ว อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็เป็น Toyota Vios เช่นกันนะคะ คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นหน้าใหม่แล้วนะ คันนี้เป็นรถปี 2017 ค่ะ ได้เป็นเกรดรุ่นตัว 1.5J นะคะ นี่ 1.5 ตัวเริ่มต้นนะคะ ใครชอบรถเก๋งนะคะ ขนาดกลางนะคะอัตราการเร่งดีๆนี่แนะนำ Toyota Vios เลยค่ะ คันนี้ราคาเพียงแค่ 369,000 บาทค่ะ ปี 2017 นะคะ นี่อ่ะ เดี๋ยวให้ดูภายในนะคะ ภายในสวยๆเลย คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 190,000 กิโลนะคะ คันสีเทาเมื่อกี้ ไมล์อยู่ที่แสนกว่าโลนะคะ เมื่อกี้ลืมแจ้งเลขไมล์เนาะ นี่ค่ะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสเปคโรงงานเลยนะคะ เบาะผ้าสวยๆนะ ไม่ช้ำนะคะ ไม่มีขาดนะคะ ไม่มี ตะเข็บไม่ปริไม่ขาดนะคะ ไม่ชำรุดนะ ใช้งานได้ตามปกติเลยอ่ะคันต่อไปเลย นี่ใครอยากได้รถสีสันจัดจ้านนะคะ จะถูกจะแพงเราต้องแดงไว้ก่อนนะอันนี้เป็นรถสวยอีกหนึ่งคันนะคะ สีสวยๆ สีสดๆนะคะ สีหายากนี่ คันนี้ Vios 1.5G นะคะเมื่อกี้เกรด J ไปแล้ว อันนี้ตัว G นะคะ ตัวท็อปเลย ราคา 489,000 บาทนะคะ คันนี้ปี 18 ค่ะ คันนี้ปี 18 เลย คันนี้ไมล์เพียงแค่ 170,000 กิโลเท่านั้นนะคะ คือข้างในใหม่กริบเลยนะ คันนี้บอกเลยนะคะ นี่เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สเปคโรงงานเช่นกันนะคะ นี่ บริเวณไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะคะ คันนี้คอนโซลนะคะ แผงประตูพวกนี้เขาจะเป็นสี pink gold นะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ ไม่ได้มีการดัดแปลงนะคะ สีสวยๆคลาสสิกเลยนะ นี่ ผู้หญิงนะคะ หลายๆคนอาจจะชอบนะคะ นี่ สวยๆใหม่ๆเลย นะคะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 6,000 ปลายๆหรือ 7,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ นี่ซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ถ้าค่างวด 6,000 นะคะ ลูกค้ารายได้ประมาณ 12,000 13,000 ก็ซื้อได้แล้วนะ นี่ได้ล้อแม็กนะคะ แม็กแท้เดิมโรงงานเลย คันนี้จะเป็นแม็กลมดำด้วยนะนี่สวยๆเลย ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะสำหรับตัว G แปมพาไปดูคันต่อไปเลยมา เมื่อกี้เราดูเป็นเก๋ง เล็กไปแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นขนาดกลางแล้วนะคะ ขนาดกลางก็จะเป็น Toyota Altis นะคะ รุ่นขายดีอีกหนึ่งคันนะคะ แนะนำเลยคันนี้เป็น Altis 1.6G สีบรอนซ์เงินนะคะ นี่ใครอยากได้แบบว่าอัตราการเร่งดีๆ ช่วงล่างดีๆ แนะนำ Altis นะคะคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ที่ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวนี้จะเป็นปี 2018 นะคะ ไมล์120,000 กิโลเท่านั้นนะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาท นี่ ตอนป้ายแดงนะคะ บอกเลยคันนี้ราคาอยู่ที่ 800,000 ปลายเลยนะคะ สภาพกริปแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายใน คันนี้นะคะจะเป็นกุญแจอัจฉริยะแล้วนะคะมีปุ่ม push start นะคะ ภายในนะคะ ห้องโดยสารสวยๆเลยนะคะ เป็นสีเบจ two-tone แบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนัง นี่เบาะหนังสเปคโรงงานนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่ช้ำแน่นอนนะคะ หนังไม่ขาดนะคะ ไม่ขาดไม่ปรินะคะ นี่สวยๆเลยนะ นี่มีปุ่ม multifunction บนพวงมาลัยนะคะ คันนี้นะคะถือว่าไมล์น้อยเลยนะ ไมล์128,000 กว่าโลเท่านั้นเอง คันนี้ถ้าฟรีดาวน์นะคะ ก็จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะ ต่อไปนะคะสำหรับใครที่หารถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่แน่นอนนะคะ ต้องเป็น Toyota Camry คันนี้เลยนะคะ Toyota Camry คันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินสีสวยเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 729,000 บาทนะคะ ได้เป็นรถปี 2017 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์แสนเดียวนะ ไปดูด้านในต่อเลยนะคะ ข้างหน้าสวยๆเลยนะคะล้อแม็กอลลอย แท้เดิมโรงงานเลยนะคะแน่นอนเลยสเปค เขาเป็นกุญแจอัจฉริยะแล้วนะคะภายในสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะคลาสสิกเลยนะคะสำหรับเบาะเป็นเบาะหนังนะคะปรับไฟฟ้าสีน้ำตาลคลาสสิกแบบนี้นะคะนี่ออปชั่นไม่ต้องพูดถึงค่ะมาครบมาเต็มอยู่แล้วนะคะสำหรับ Camry นะนี่ cruise control อะไรเขามีให้ครบหมดเลยนะคะแจ้งเตือนมุมอับนะคะกระจกปรับพับไฟฟ้า ครบทุกจุดนะคะนี่หน้าจอสวยๆแท้เดิมนะคะบริเวณคอนโซลนะคะคอนโซลกลางนะคะก็จะเป็นลายไม้สวยๆนะคะคลาสสิกแบบนี้รวมถึงหัวเกียร์ด้วยไอตัวหัวเกียร์แล้วก็พวงมาลัยด้วยนะคะจะได้เป็นลายไม้หมดเลย สวยๆเลยค่ะคอนโซลเพดานสะอาดใหม่สะอาดสะอ้านนะคะนี่สภาพแบบกริปเลยนะคะ Camry นะคะลูกค้า ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่องของอัตราการเร่งเขานะคะ ดีแน่นอนค่ะช่วงล่างผมไม่ต้องพูดถึง นิ่งนุ่มนั่งสบายแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะใครที่หารถอีโค่คาร์มาทางนี้เลยนะคะ อีโค่คาร์นะคะก็จะมี Toyota Yaris นะคะสำหรับ Yaris นะคะวันนี้แบบนี้ให้คุณลูกค้าได้เลือกชม3คันเลยนะในบริเวณโซนนี้นะคะมีสีแดงแล้วก็สีดำเดี๋ยวพาไปดูนะคะคันนี้นะคะ Yaris สีขาวคันนี้ปี 2016 นะคะนี่ที่หน้าเขาเป็นแบบนี้หน้าหนวดแบบนี้นะคะปี 16 นะคะราคาเพียงแค่ 359,000 นะคะตัวนี้จะเป็นสเปคตัว E นะคะ 1.2E นะคะตัว E ก็จะได้เป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะไฟหน้าแบบมัลตินะคะ แล้วก็ภายในนะคะภายในแท้เดิมเลยนะคะเดิมๆก็ได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าจากโรงงานแบบนี้นะคะก็อันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะเบาะไม่ได้สกปรกนะคะลูกค้ากลัวว่าลูกค้าดูในกล้องมันจะดูเหมือนเปื้อนใช่ไหม แต่ว่าของจริงมันไม่ได้เปื้อนนะคะมันเป็นกำมะหยี่นะ เบาะสวยๆเดิมๆนะคะคอนโซลเครื่องเสียงนะคะแอร์ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคะพวงมาลัยนะคะเดิมๆเลยนะคะสวยๆเลยคันนี้นะคะฟรีดาวน์จัดเต็มจากผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะนี่จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปเลยนี่ใครที่ชอบรถ ทรง5ประตูนะคะ ยาริสประหยัดน้ำมัน confirm เลยนะนี่ใครอยากได้รถประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันนะคะแนะนำเลย อันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ Toyota Yaris เหมือนกันแต่คันนี้จะได้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะคะเมื่อกี้ปี 16 นะ คันนี้ปี 19 นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะคะ สาวเปรี้ยวอย่างเงี้ยนะคะชอบสีสดๆแนะนำเลยนะคะคันนี้ไม่ถึงแสนโลค่ะอยู่ที่ 70,800 กว่าโลเท่านั้นนะคะเป็นเกรดรุ่น 1.2e นะคะตัวรองท็อปนะคะได้ล้อแม็กแท้เดิมปัดเงาแบบนี้เลยนะคะสวยๆเท่ๆนะ คันนี้เราขายในราคาเพียงแค่ 419,000 บาทนะคะออกรถไม่ใช้เงินดาวน์ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะตัวนี้รองรับน้ำมันเบนซินนะคะ แก๊สโซฮอล์ 9195 E20 นะคะเฉลี่ยประมาณ 23 กิโลลิตรเลยประหยัดสุดๆนะคะนี่เบาะเดิมเลยนะคะแท้เดิมโรงงาน เบาะผ้านะคะนี่สวยๆเลยนะคะพวงมาลัยนะคะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันสำหรับโฉมนี้นะมีไอตัวบลูทูธแล้วนะคะนี่ได้แอร์ออโต้ด้วยโอ้โหสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แอร์เป็นตัวเลขดิจิตอลมาเลยคอนโซลสวยๆนะคะรถทุกคันที่แปมคัดให้ลูกค้าดูนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำอย่างแน่นอนทุกคันเลยนะคะอันนี้กล้าพูดเลยรับประกันนะคะไม่ต้องกังวลว่าจะได้รถ ไม่สวยรถมีชนมาไม่ต้องกังวลเลยมาสำหรับสายซิ่งนะคะวัยรุ่นนะคะต้องคันนี้เลยจริงๆ Hondajazz นะคะ Hondajazz ตัวนี้เป็น 1.5S นะคะคันนี้สายซิ่งยังไงรู้ไหมคะคันนี้จัดทรงลงล้อมาแล้วอ่ะเดี๋ยวโชว์ล้อนิดนึงนะคะ จัดทรงลงล้อโหลดให้เรียบร้อยนะคะ ท่อบึ้มนี่คันนี้เลยนะคะ 1.5S ปี 2018 ราคา 479,000 บาทนะคะไม่น้อยมากๆไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาน่าจะไม่ค่อยซิ่งนะคะแต่จัดทรงมานะคะไม่อยู่ที่ 59,000 โลนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะนี่ภายในนะคะ คือชอบเสียงท่อมากๆคันนี้สตาร์ทแล้วแบบรู้สึกเท่ขึ้นมาเลยนะนี่เบาะนะคะเบาะผ้านะคะนุ่มๆฟูๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ใหม่มากๆเลยสำหรับเบาะนะคะคอนโซลนะคะสวยกริบนะคะไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะลูกค้านี่ค่ะตัวนี้เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะคะแล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะแอร์อนาล็อกนะคะเกียร์ออโต้นะคะนี่สวยๆคันนี้นะคะฟรีดาวน์ก็ผ่อนไปอยู่ที่เดือนละประมาณ 8,000 ปลายๆนะคะหรือ 9,000 ต้นๆนะคะ นี่ใครชอบแบบสายซิ่ง นะคะซื้อแล้วจบไม่ต้องควักเงินทำเพิ่ม คันนี้ได้ไปแบบนี้เลยนะคะHondajazz 5 ประตูสีขาวสวยๆ จัดทรงลงล้อนะ อ่ะคันต่อไปนะคะยาริสอีกหนึ่งคันนะนี่ใครชอบสีดำนะคะสีดำต้องคันนี้เลยนะ คันนี้นะคะยาริส 1.2 G Plus นะคะ ปี 2019 เหมือนคันแดงเลย แต่คันแดงเป็นตัว E ตัวนี้ G Plus ก็คือเป็นตัวท็อปแล้วนะคะ ตัวท็อปจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยมาพร้อมกับไฟ daylight และไฟตัดหมอก นะคะ นี่ถ้าเน้นออปชั่นครบนะคะ แนะนำคันนี้นะ ตัวท็อปไปเลยได้ปุ่มสตาร์ทไปเดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงนะคะ ตัวท็อปนะคะแน่นอนออปชั่นจะเยอะกว่าเพื่อนนะคะนี่มือจับเขาเป็นโครเมียมหมดนะภายนอกภายในนะคะ แล้วก็จะได้ปุ่มสตาร์ทนะคะเบาะหนังแบบนี้ นะนี่โชว์เบาะก่อนเลยเบาะสวยๆเนียนเนียนกริบกริบนะคะ ถ้า คือสภาพเหมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ซื้อรถมือสองแต่สภาพใหม่กริบเลยนะคะออปชั่นจัดครบจัดเต็มแน่นอนสำหรับตัวท็อปนะคะ นี่ Air Auto นะคะ หน้าจอแบบนี้นะคะ ปุ่ม Push Start นะคะคอนโซลใหม่ๆ สวยๆนะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ตะเข็บแดงสวยๆแบบนี้นะคะ นี่สเปค G พัดเลยนะคะ มือจับภายนอกภายในเป็นโครเมียมนะคะ ถ้าด้านนอกจริงๆอ่ะ มันจะได้ตัวเสาอากาศครีบฉลามด้วยนะ สเปคโรงงานตัวท็อป นะคะ เน้นประหยัดน้ำมันต้องอีโค่คาร์นะคะ แต่เลือกที่ลูกค้าชอบนะคะ อ่ะอีโค่คาร์คันสุดท้ายนะคะ คันนี้เลยค่ะ เป็นเจ้านิสสันมาร์ชนะคะนิสสันมาร์ช 1.2e นะคะ ใครอยากได้รถแบบเล็กๆ น่ารัก กระทัดรัด หาที่จอดง่าย สะดวกสบาย ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะนิสสันมาร์ชคันนี้เลยค่ะ 1.2e นะคะ ปี 2019 คันนี้ราคาถูกมากๆเลยนะคะ 325,000 บาทนะคะแล้วเลขไมล์นะคะโอ้โหไมล์น้อยจริงๆนะคะ ไมล์50,000 โลเท่านั้นนะคะ นี่ แท้เดิมทุกอย่างเลยนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในนะคะคันนี้มันจะเป็นสีขาวมุกเลยนะคะ ลูกค้า ปี 2019 นะคะ นิสสันนะคะ แน่นอนเบาะนุ่มนั่งสบายมากนะคะ เบาะสวยๆเนียนๆกิ๊บๆสะอาดแบบนี้นะคะ นี่ นะคันนี้ไม่มีฟิล์มนะคะ แต่ว่าซื้อรถกับเรานะคะ เราก็จะแถมฟิล์มให้นะคะ ติดตั้งให้เลยนะคะ นี่ค่ะบริเวณนะคะคอนโซลสวยๆใหม่ๆแบบนี้นะคะ เครื่องทรงเครื่องเสียงนะคะ แท้เดิมโรงงานพลาสติกยังไม่แกะเลย นะคะ ถ้าอยากได้ผ่อนถูกๆนะคะ ผ่อนสบายๆ อันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 6,000 บาทนะคะ หรือเครดิตดีก็ไม่ถึงนะ เพราะว่า มันก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษมาช่วยนะคะ ลูกค้าก็จะผ่อนงวดถูกลง นะคะ อ่ะนิดนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจคันไหนนะคะ อยากดูรถเพิ่มเติม เดี๋ยวผมยืนตรงนี้ดีกว่า อยากดูรถเพิ่มเติมนะคะอยากดูรถจริงหรือว่าทดลองขับนะคะเรียนเชิญที่ ร้านสนุ๊กคาร์นะคะอยู่ถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซี นี่โชว์นิดนึงตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลย location หาง่ายมากๆนะคะ search ใน Google Map เลยนะคะสนุ๊กคาร์นะคะใกล้มหาลัยเกษมบัณฑิตเลยนะคะร้านของเรามีป้ายด้านหน้าใหญ่โตมโหฬารหา ง่ายมากๆเลยนะคะเงยหน้านิดนึงเห็นแน่นอนนะหรือถ้าไม่สะดวกมาอยู่ต่างจังหวัดนะคะสามารถซื้อรถออนไลน์กับเราได้นะคะได้รถสวยๆไปใช้แน่นอนนะคะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ ไปบริการถึงบ้านเลยนะคะไม่ต้องเดินทางมานะเตรียมเอกสารไว้อย่างเดียวนะคะรับรถก็ถ้าไม่สะดวกมีส่งมอบด้วยรถสไลด์ถึงบ้านคุณเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะที่รับชมจนจบคลิปใครสนใจคันไหนรีบ inbox มานะคะหรือโทรหาแปมที่เบอร์ 092-283-7966 นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แปมหน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะเดี๋ยวหารถสวยๆนะคะมารีวิวเรื่อยๆเลยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ